กลับมาในช่วงที่สองนะครับแหมได้รับความรู้เยอะและมันดีแฟนๆถามกันเยอะเลยเดี๋ยวจะต้องไปในอาทิตย์หน้าต่อแต่ กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มต้องต่อเลยชอบใจพัลลภมากที่บอกว่า หาผลประโยชน์จากน้ำมันมาเลยเราก็เอาเข้ามาเลยเพราะเรายึดครองอยู่ เห็นด้วยเลยแล้ว พี่เพิ่งนึกได้ ตอนพี่เป็นเรือโท
ครับ
ไปเป็นต้นหนเรือจันทระ
โอ้โหฮะฮะ
ไปสำรวจสมุทรศาสตร์ข้างเกาะกูดแล้วถ้าไม่เป็นของกูมันไม่ยิงกูแต่ของแต่หาเหรอ
สำรวจสวนสัตว์ ใช่ใช่ครับครับ
เรือจันทระปืนก็ไม่อยู่กระบอกเดียวอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีหาอะไรเลยนะไปจอดทิ้งสมอ6 เดือนนะ
<laughs> ครับ
เช้าก็ลงเลยตุ้ม ตุ้มทิ้งดิ่งลึกเท่าไหร่อ่ะ ถ้าไม่เป็นของเราแล้วไปตุ้มตุ้มมันไม่ยิงแต่ของแต่หาเหรอ
ใช่ครับใช่ครับฮะยังไงก็เป็นในส่วนเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ในส่วนของเราอยู่แล้วเพราะเกาะมันย่อมมีทะเลอาณาเขตเขาอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
ไอเส้นทะเลอาณาเขตนี่พอรู้ไหมว่ามันวัดยังไงอะไรยังไง
ก็คือวัดจากทางชายฝั่งฮะจากชายฝั่งก็คือแนวน้ำลงต่ำสุดเนี่ยนะฮะครับที่จะวัดออกไปตอนนี้ก็แต่ละประเทศก็ประกาศได้ไม่เกิน12ไมล์ทะเล12ไมล์ทะเลชายฝั่งหรือว่าเส้นฐานตรง หรือชายเกาะ นะชายเกาะที่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอย่างนี้ฮะก็คือว่าการที่ทางกัมพูชาลากเส้นผ่ากลางกลางเกาะกูดเนี่ยก็คือผ่ากลางทะเลอาณาเขตเราไปเลย ใช่ไหมแล้วผ่ากลางเกาะไปด้วย
ใช่ เขาถามมาเขาบอกมันวัดยังไงอ่ะ
ใช่ไหม ก็คือเรียกว่ามันเหมือนว่าอะไรนะ ลากเส้น เขตแดนของประเทศหนึ่งผ่ากลางเกาะของอีกประเทศหนึ่ง ในส่วนของด้านนู้นเนี่ยลากออกจากหลักเขต13เนี่ยเป็นทะเลอาณาเขต 100% เลยนะเพราะว่าทางเกาะกูดเนี่ยห่างจากชายฝั่งก็ประมาณ20กว่าไมล์ทะเลนะก็เป็นแล้วในส่วนเกาะกูดเองก็มีทะเลอาณาเขตของเขา ตรงนี้จะเป็นปัญหามากรัฐบาลคุณจะต้องรีบแก้นะฮะเพราะอย่างที่นำเรียนให้ทราบแล้วตอนที่ผมเอารูปของ หลักเขต13มาเนี่ยออกไปในทะเลปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่ทับซ้อนแล้ว
ดูอีกทีลูกหลักเขต 73 เลยเนี่ย
ครับ รูปหลักเขต 73 รูปหลักเขต13 เนี่ย
ออกไปมันจะเป็นพื้นที่ทับซ้อนเลยนะ
นะฮะ มันเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย ประเด็นอยู่ที่ว่า ของเราเนี่ยเราลากออกไปทางปลายลูกศรนั้นแต่ของกัมพูชาเนี่ยเขาลาก ออก ตัดสนามหญ้าออกไปอีกเพราะฉะนั้นออกไปตรงกลางทะเลเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยม
เออ
เป็นสามเหลี่ยม
เออ
ในทะเลนาเขตเนี่ยนะในทะเลนาเขตเนี่ยเราถือว่าเป็นอำนาจอธิปไตย 100% ไม่ได้เฉพาะทางด้านความมั่นคงนะอำนาจศาลอำนาจฟ้องร้องคดีอำนาจอะไรต่างสารพัดเลย
เออ อืม อืม
นะถามว่าถ้าเกิดมีคดีความอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย นะฮะมันจะขึ้นศาลไทยหรือขึ้นศาลเขมร
เออ
<laughs> ใช่ไหมเอาว่าแค่ตรงด้านนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
ในจุดที่เป็นในส่วนของทะเลนาเขตเนี่ยต้องรีบเจรจาตกลงกันให้เร็วที่สุดเลย
เออ เออใช่
เพราะมันเป็นอธิปไตย 100% นะฮะอธิปไตย
เออ
100% ถามว่าเนี่ยมีคดีความขึ้นมาเนี่ยในพื้นที่ตรงที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะฮะ
อืม
ตรงด้านเนี่ยมันจะขึ้นศาลใคร
อืมใช่
ใช่ไหมคลอดลูกที่นู้น
เออเออสัญชาติอะไรวะ
สัญชาติอะไร
เออ
ใช่ไหมฮะ
เออ
มันไม่เหมือนไทยกับมาเลเซีย JDA เนี่ย
เออ
พี่ลองดู JDA เนี่ยมันจะมีเส้นตรงลากออกมาจาก
เออ เออ
ปากแม่น้ำโกลกออกไปประมาณ 50กว่ากิโลเมตร
เออเออ เออ
มันก็เลยทะเลอาณาเขตแล้วเพราะฉะนั้นทางด้านนู้นอำนาจอธิปไตยเนี่ย
เออ อืม
มันได้แบ่งกันไว้เรียบร้อยแล้วที่เหลือจะเป็นแค่สิทธิอธิปไตย สิทธิอธิปไตยเนี่ยเขานับเฉพาะในส่วนของถ้าเป็น เขตเฉพาะนี่ก็คือทรัพยากรต่างๆในน้ำแต่ส่วน ไหล่ทวีปเนี่ยจะเป็นทรัพยากรที่อยู่ ท้องทะเลหรือใต้ดินท้องทะเล นะฮะซึ่งอันเนี้ยมีสิทธิ์ในส่วนนี้แต่ว่าตรงน้ำทะเลเนี่ยก็ถือว่ายังสามารถที่จะเดินเรือได้ตามปกติของแต่ละประเทศก็จะสามารถจะเดินเรือได้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นอธิปไตย 100% เนี่ยต้องรีบเคลียร์กันให้เรียบร้อยซะต้องรีบแบ่งซะแต่ขณะนี้เรากับกัมพูชาตรงหลักเขต13เนี่ยยังค้างคาอยู่ นะฮะแล้วกัมพูชาจะไปลากเส้นทางด้านนู้นเนี่ยเขาประกาศมาแต่เขาไม่สามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายของเขาได้ เพราะถ้าพูดถึงจริงเวลาเขาลากไปผ่าเกาะกูดเนี่ยน้ำใต้เกาะกูดมันก็อยู่ในราชอาณาจักรเขาใช่ไหมอยู่ในอาณาเขตเขาใช่ไหมมันก็ไม่ถูกต้องเลยฮะมันก็ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้น
เออ เออใช่เออ เออ
ยังไงซะมันก็เป็นสิ่งที่มันผิดกฎหมายทะเลแล้วก็ละเมิดอธิปไตยของเราอยู่แล้วนะครับ
เขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยมันจากชายทะเลไปกี่กิโลนะ
200 ไมล์ทะเลฮะ
200 ไมล์ทะเล
200 ไมล์ทะเลเขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยซึ่งขณะนี้เขตเศรษฐกิจจำเพาะเนี่ยมันเกิดขึ้นตามกฎหมายทะเล
อ่า
1982 หรือ UNCLOS 1982 นะฮะส่วนไหล่ทวีปเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ กฎหมายอนุสัญญาสหประชาชาติอนุสัญญาเจนีวาว่าด้วยกฎหมายทะเล 1958 นะมีเรื่องไหล่ทวีปนะมีเรื่องไหล่ทวีปเพราะฉะนั้น กัมพูชาเนี่ยเขาเป็นภาคีในส่วนของกฎหมาย อนุสัญญาเจนีวา 1958 ก็คือเขาเคลมในส่วนของไหล่ทวีปคือทรัพยากรผิวดินและใต้ผิวดิน นะแต่เขายังไม่ได้เข้าเป็นภาคีของกฎหมายทะเล UNCLOS 1982 เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยังไม่ได้ เคลมหรือว่ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์เรื่องของ สิทธิทางการประมงหรือทรัพยากรในน้ำพวกปลาเปลืออะไรต่างๆพวกนั้นทางด้านนี้แต่ได้ทราบว่าเขามีแนวคิดที่จะเข้าเป็นภาคีคือเขาได้ลงนามหรือเซ็นอะไรต่างไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ให้สัตยาบัน นั้นการที่เข้าเป็นภาคีได้ 100% เนี่ยก็ต้องให้สัตยาบัน แต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่เขาได้ให้สัตยาบันปุ๊บแล้วเส้นของเขายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยมันจะเป็นปัญหาว่าทะเลอาณาเขตกับเขตเศรษฐกิจเฉพาะเขาเนี่ยก็จะมาเกยทับซ้อนกับของเรา เพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาถ้าหากว่ามีเรือกองเรือประมงกัมพูชาเข้ามาทางด้านนี้เนี่ยมันก็ล้ำพื้นที่เรามันก็ยิงกันนั่นอยู่แล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ต่อตราบใดถ้าเส้นที่ลากผ่าเกาะกูดเนี่ยมันยังคงอยู่เนี่ยมันจะสร้างปัญหา ไม่รู้จบเลยฮะแล้วก็ต่อเนื่องไปถ้าเกิดเขาก็เป็นภาคี UNCLOS นะฮะอย่าง 100% เนี่ยนะฮะตรงเนี้ยก็คือเขาจะเกิด การกระทบกระทั่งกันได้ครับ
ที่ฟังพัลลภมาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเผื่อว่าแบ่งกันแฟร์ๆแล้วเนี่ยมันต้องไม่มีเรื่องแน่เพราะว่าสมมติว่าระหว่างเกาะกูดกับกัมพูชาเนี่ยเส้นเนี้ย มันอยู่กึ่งกลางพอดีอ่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่กึ่งกลางทะเลพอดี
ครับ ครับใช่ครับ
มันก็ไม่มีพื้นที่ซับซ้อนกันหรอก
ไม่มีพื้นที่ซับซ้อนไม่ควรจะมีไม่
แต่ มีซับซ้อนเพราะมึงมันต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมั่วจริงไหมเขาบอกต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมั่ว
ครับ
ถ้าไม่มั่วก็ต้องไม่ซับซ้อนมันบอก
ก็ตรงนี้อย่างที่ว่าเลยฮะก็คือเดี๋ยวขอสไลด์ของ
เออ
ไคลฟ์ชูฟิลนิดหนึ่งฮะที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า
ตรงลากจากหลักเขต73มาผ่าเกาะกูดเนี่ยอันนี้มั่วแน่นอน
เนี่ย
มั่วแน่นอนเพราะว่าเป็น overclaim นะเส้นนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า
นี่มาแล้วมาแล้ว ใช่ไหม
overclaim
เรียกโอเคไหมไอ้คน
นะ overclaim คือเคลมแบบคือเคลมแบบมั่วเคลมแบบเกินไปเลยนะ
มั่ว เนี่ยมัน เขาเข้าใจพัลลภไปแล้วเนี่ยเขาบอกเลยเขาบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นมันก็ต้องไม่มีดิ
ครับ ครับเนี่ย
เนี่ยจุดแดงขึ้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงสีฟ้าใช่ไหม
ฮะ
สีฟ้านั่นแหละ สีฟ้านี่แหละ
ฮะตรง เรียกผ่าเกาะกูดเนี่ยตรงนี้มั่วแต่ในส่วนที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะฮะสีฟ้าเนี่ย คือ พี่ลองสังเกตดูว่าในส่วนที่เป็นเส้นเขตแดนที่ลากออกจากชายฝั่งเนี่ยนะฮะ
อ่า อืม
จะเป็นเส้นเขตแดนที่ลากโดยลักษณะของ adjacent state
อ่า
นะก็คือว่าชายฝั่งเนี่ยติดกันตรงหลักเขตที่
เออ อืม
73ระหว่างบ้านหาดเล็กกับจังหวัดเกาะกงกัมพูชาลากออกมา
อืม
ก็คือเราใช้แนวคิดก็คือลากออกมาโดยใช้หลักการเส้นมัธยะคือออกมาระหว่างห่างจากเกาะกูดกับเกาะกงเท่าๆกัน
อืม
นะฮะพอลากลงมาถึงกลางทะเลออกมาหน่อยเนี่ยจนถึงสีฟ้าเนี่ยคราวเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ต่างฝ่ายต่าง maximum claim
อืม
อันนี้ผมถือว่าไม่มั่วแต่ว่า เคลมแบบเคลมเต็มที่เลย
อ่าอ่า
นะฮะจะเห็นว่าเส้นข้างบนเนี่ยมันจะเป็นที่ว่าเขาเรียกว่า full effect
อืม
half effect แล้วก็ no effect
อืม
หมายถึงว่าเมื่อออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นการแบ่งในลักษณะที่ว่ามีเอฟเฟกของเส้นฐานนะฮะอย่าง เส้นทางด้านเนี้ยของ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้แผนที่ทางด้านนี้จะเห็น
อ่าอ่า
ได้ง่ายนิดนึงนะฮะ
ครับ
ก็คือเป็นเส้นฐานเนี่ยตรงเนี้ยฮะ ตรงเนี้ย
อ๋ออ้าวเนี่ยตรงนี้นะ
นะ ฮะ
เส้นขีดข้างบนอ่ะ
อันนี้จะเป็นเส้นฐานของทางกัมพูชากับทางเวียดนามนะฮะ
อ่า อ่าอ่า
ครับอันนี้จะเป็นเส้นฐานเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อ่า
เขาในนี้เขาจะเขียนไว้ว่า full effect half effect กับ no effect หมายถึงว่าให้น้ำหนักหรือให้อิทธิพลของเส้นฐานแต่ละฝ่ายเนี่ยอย่างไรบ้างแต่ว่าต้องเจรจาว่าเท่าๆกัน
อ่า
ถ้าเราบอกว่าเกาะนะฮะเกาะใหญ่เนี่ยให้ half effect หรือ full effect เนี่ยเราให้เขาเท่านี้เขาก็ต้องให้เราเท่านี้เหมือนกัน อันนี้อสเขาจะคุยกัน นะทางเทคนิคทางด้านทะเล คือต่างฝ่ายต่างต้องให้แบบเสมอกัน ถ้าเกาะเราให้เขาเต็มที่เนี่ยมันอิทธิพลของเกาะเนี่ยคุณก็จะผลักเส้นของคุณเนี่ยให้ไปกินพื้นที่ของอีกฝั่งเนี่ยมากขึ้นหรือน้อยลงนะฮะหรือว่าจะเป็นเกาะเล็กหรือหินเนี่ยแต่บางครั้งเนี่ยแต่ละประเทศบางทีก็ลักไก่ยกตัวอย่างเช่น อันเนี้ยเขาไปอ้างหินกัสโลเวีย หรือเกาะหินอะไรเล็ก ๆ เนี่ยซึ่งมันไม่ควรจะมีเอฟเฟกต์กับไอ้เส้นเขตแดนทางทะเล แต่ก็ไปอ้าง นะคือแต่ละฝ่ายต่างก็เรียกว่าพยายามอ้างเต็มที่อ่ะ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในกติกา มันถึงเกิดมาเป็นเส้น ที่ว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันได้
อ๋อ
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะส่วนที่จะต้องไม่ให้มันทับซ้อนเลยคือส่วนที่จะเป็นทะเลอาณาเขต
อ่า
เพราะว่ามันจะไปกระทบกับความมั่นคง กระทบกับอธิปไตย เพราะทะเลอาณาเขตคืออธิปไตย
อืม
ส่วนที่ถัดจากทะเลอาณาเขตไปเนี่ยจะเป็นแค่สิทธิอธิปไตย
อืม
คือมีแค่สิทธิ์ในการใช้ทรัพยากรในพื้นที่นั้น ไม่ว่าจะเป็นจับปลาหรือว่ากุ้งหอยปูปลา หรือว่าขุดน้ำมันขุดอะไรต่างที่ใต้ดิน นะฮะแต่ว่าไม่ได้ มีอธิปไตยในส่วนนั้น100%คุณจะไปห้ามเรือแพคนอื่นเนี่ยเข้ามาโดยพลการอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเดินเรืออยู่นะถ้าไม่ได้เข้ามาในทะเลอาณาเขตของเราครับ
โอ้โหละเอียดอ่อนนะครับเนี่ยมันละเอียดอ่อนมากพอสมควรเลยนะ
ครับ
ว่าเส้นไหนอะไรยังไงไปถึงไหนอะไรนะเออ
ครับใช่ครับ ครับ
ครับ เลยไปถึงไอ้แม่น้ำโขงนิดนึงเพราะเราก็อยู่นปขหน่วยปฏิบัติการตามลำน้ำโขงไอ้นี่เราเสียเปรียบเลยนะเพราะร่องน้ำที่อะไรเป็นของมันหมดเลยอ่ะไอ้ฝรั่งเศสมันไม่ยอมเลย
ครับ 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 ร่องน้ำลึกอะไรต่างเนี่ย
ลึกเป็นของมันหมดเลยลึกชิดเราก็เป็นของมัน
ครับ
ไอ้เวรเออ
<laughs> เนี่ยแหละก็คือผมว่าก็เป็นอานิสงส์จากยุคอาณานิคมอะไรต่างเนี่ยเขาเขียนอะไรต่างมานี่ก็เอื้อทางด้านนู้นเขานะฮะนี่ประเด็นไอ้เรื่องร่องน้ำลึกเนี่ยบางทีต่างฝ่ายต่างอะไรนะ
เออ เออนะ อืม
พยายามทำให้มันลึกลึกกินมาทางในส่วนเราทางฝั่งเขาเนี่ยเขาถมเถิมอะไรต่างเนี่ยมันก็
เออเออ
<laughs> เหมือนไอ้ตรงไอ้เขื่อนหินทิ้งจนหลักเขต73
ใช่ เออนั่นแหละนั่นแหละมันทิ้งเข้ามาใช่ป่ะ
ใช่ไหม สร้างคือ man-made เป็นคน
เออ
man-made ขึ้นมานะและเพื่อจะหวังผลให้ได้ พื้นที่ต่อไปในอนาคตแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะต้องอะไรต้องแก้ในส่วนนี้ให้ได้นะเพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันก็เสียหายมันในแม่น้ำโขงก็เช่นกันนะฮะก็ต่างฝ่ายก็ทำพี่เคยได้ยินนะทางฝั่งนู้นสร้างเขื่อนมา
เออเออ
ทำให้น้ำเปลี่ยนทิศพอน้ำเปลี่ยนทิศมาปุ๊บมันก็
เออใช่
จากทางด้านนู้นเป็นอะไรเป็นโค้งเป็นคุ้ง
เออเออ
ก็ทำให้น้ำ มากินก็
กินที่เรา
<laughs> กินใจฝั่งบ้านเราเลยต่างไอ้ร่องน้ำลึกก็เปลี่ยนมาทางด้านเราเนี่ยต่างเนี่ยใช่ไหมมันก็
<laughs> เออ เออ
ก็ อะไรวนเวียนไปอย่างเงี้ยทางทะเลก็คล้ายๆกันนะฮะทางทะเลคล้ายๆกัน
ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการต่างประเทศอาจารย์ปณิธานก็บอกว่าไอ้ที่มันสร้างมาเนี่ยบางคนสร้างก็จริงนะแต่กฎหมายเขาให้นับตรงนั้นด้วยนะเนี่ยที่เราจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องอ่ะ
ครับ ใช่ครับต้องคุยให้รู้เรื่องนะ
ให้ว่ากูไม่รับมึงนะ
ใช่ครับก็คืออย่างที่ว่าผมว่าก็เสนอเคยเสนอไว้ก็ทำเหมือนกับทาง สิงคโปร์กับมาเลเซียที่ทำเนี่ยนะฮะในการถมทะเล land reclamation ของเขานะฮะอย่างของสิงคโปร์เองเขา สนามบินชางงีฐานทัพเรือตูอัสหรืออะไรต่างสารพัดที่อยู่ทางด้านใต้เนี่ยเขาก็ถมทะเลออกมาเขาเรียกว่า land reclamation เขาซื้อดินซื้ออิฐซื้อหินซื้อทรายต่างๆจากต่างชาติมาแล้วมาถม แต่การถมเนี่ยก็อย่างที่นำเรียนนะทราบว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงชายฝั่งในลักษณะที่เพิ่มขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็กระทบกับอินโดนีเซียที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกระทบมาเลเซียที่อยู่ใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเหมือนกับเซ็น MOU กันนะว่าที่ผมถมไปสร้างสนามบินถมไปสร้างท่าเรือเนี่ยแล้วมันเกินขึ้นไปเนี่ยไม่ให้มีผลกับทะเลอาณาเขตคือเส้นทะเลอาณาเขตตามรูปพรรณสันฐานชายฝั่งเดิมเป็นอย่างไรก็ให้เป็นแบบนั้น นะฮะจะไม่ไปกระทบกับทะเลอาณาเขต อันนี้ฮะผมคิดว่าก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะสามารถจะแก้ในประเด็นเรื่องเขื่อนทางด้านหลักเขต 73 ได้นะฮะ
เอาอันนี้เขาถามนอกเรื่องเขาบอกไม่ถามพี่บรรณวิทย์นะครับเพราะพี่บรรณวิทย์ไม่ค่อยรู้เรื่องทางทะเลเท่าไหร่เขาบอกถามอดีตเสดีกว่าว่าเขากำลังจะรบกันด้วยโดรนแล้วท่านเอาเรือดำน้ำมาทำไม
ครับ
เอาเรือดำน้ำมา มันสมัยปรลบที่เอาเรือดำน้ำมาเนี่ยสมัยไหนก็ไม่รู้อะ
ใช่ช่วงปลายๆตอนของผมตอนนั้นก็คือ พยายามผลักดันในเรื่องของเรือดำน้ำของเยอรมันทางด้านมือสอง
ฮาดีวี ฮาดีวีฮาดีวีตัวเล็กๆใช้ได้นะ
ฮาเดเวฮะอันนั้นเป็นโครงการที่ดีมากเลยน่าเสียดายนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าก็ขออนุญาตประเด็นด้วยว่า
อ๋อ อ่า อ่า
มันเป็นการรบอีกมิติหนึ่งนะฮะ
อืม
ที่เราควรจะ มีนะฮะก็ขออนุญาตในฐานะนักวางแผนทางทหารด้วยผมยุทธการผมอยู่กองแผนอะไรต่างๆอยู่มานานนะฮะแล้วก็เรียนที่
อืมอืม
War College เนี่ย เรือดำน้ำเนี่ยการมีหรือไม่มีเนี่ย มันส่งผลนะฮะผมยกตัวอย่างเช่นเรามีสนามหญ้า
อ่า
เนี่ยนะฮะแล้วก็มีเด็กมันชอบมาวิ่งเล่นเยอะแยะเลยบางทีรำคาญอะไรต่างเนี่ย วันดีก็ดีบอกเฮ้ยหนู ในสนามนั้นมันมีงูนะ
อ่า
ใช่ไหมมันไม่รู้อยู่ไหนอ่ะโอ้ไม่มาเล่นเลย
ให้ลงมันจะไม่ลงเลย
ไม่จะ เพราะฉะนั้นการมีเรือดำน้ำเนี่ยนะก็เหมือนเรามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะเรือดำน้ำอาวุธของมันคือมันมองไม่เห็นมันดำน้ำอยู่ ใช่ไหมฮะ ฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรนะcan't see anywhere but present everywhere คุณมองไปบนผิวน้ำไม่เห็นเลยแต่อยู่ใต้น้ำนะฮะเพราะฉะนั้นการมีเรือดำน้ำแต่ว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนเนี่ยอันนี้อันตราย กองเรือที่จะมาเนี่ยแทนที่จะ ต้องเพิ่ม สกรีน main body กับสกรีนในการที่จะ ป้องกันเรือดำน้ำต่างๆขึ้นมาเนี่ยแต่ถ้ารู้ว่าไม่มีเลยเนี่ยก็จบเลยไม่ต้องเตรียมอาวุธไม่ต้องเตรียมตอร์ปิโดไม่ต้องเตรียม การรบทางด้านใต้น้ำขึ้นมาฉะนั้นก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะคือมันเทียบกันไม่ได้เลยฮะระหว่างเรือดำน้ำนะฮะเรือฟริเกตเรือคอร์เวตเรือตรวจการหรือแม้กระทั่งอากาศนาวีต่างๆเนี่ยมันคนละมิติกัน นะแต่ว่าการที่จะให้เป็น balance force เนี่ยก็คือต้องสมดุลกันทั้ง3มิติ ผมไม่ใช่นำเรียนว่ามีกับไม่มีเนี่ย มัน คู่ต่อสู้เราเนี่ยเขาเตรียมตัวต่างกันเยอะเลย เรือดำน้ำเนี่ยมีแต่ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยยิ่งหนัก ใช่ไหมแต่ถ้ามีแค่ลำเดียวมีแล้วมันยังซ่อมอยู่เนี่ยสบายแล้ว <laughs> ใช่ไหม
โอ้นี่นะครับเป็นการชี้แจงจากท่านอดีตเสนาธิการทหารเรือเลยเพราะท่านสมัยท่านผมเนี่ยผมไม่รู้เรื่องอะว่ามันจะมีอะไรถามชอบถามทุกทีพี่จะมีเรือดำน้ำไว้ทำหอกอะไรวะมันมาถามเราไอ้เราก็ไม่รู้เรื่องเกษียณมาตั้ง17-18 ปีแล้ว
เห
โอ้โห
มือนสนามหญ้ามีงูนะ
เอามันเวลาหมดแล้วนะต้องคราวหน้าแต่เขาบอกเอาให้ได้นะเขาถามหน่อย ถ้าใส่เครื่องยนต์จีนแล้วดำเนี่ยให้ลูกท่านพัลลภที่เป็นทหารเรือไปประจำการในเรือนี้เรือนี้ท่านพัลลภเอาไหมคะ เอาป่ะเขาถามเอาไหมคะเขาถามเอาไหมคะ
เพราะเอิญลูกชายผมทำงานอยู่ต่างประเทศ รอดตัวแล้วรอดตัว
เราตัว
ขออนุญาตไม่ให้ความเห็นในเรื่องนี้แล้วกันนะเพราะว่าก็คือน้องๆเขานะฮะน้องๆเขาก็เอางี้ว่าผมในฐานะอดีตในทหาร
ไม่ค่อย
ก็ประจำการแล้วเนี่ยอดีตพ้นจากประการเนี่ยเอาใจช่วยนะฮะทหารในประจำการเราทุกคนนะเราถือว่าทุกคนทำงานเสียสละแต่ส่วนว่าในแต่ละห้วงเวลา solution มันจะออกมาเป็นไงเนี่ยมันก็ ถ้าพูดภาษาแบบชาวบ้านก็เหมือนกับบุญทำกรรมแต่งเนี่ยนะฮะฟ้าลิขิตมามันจะต้องเป็นแบบนี้นะจะต้องได้แบบนี้มาเนี่ยนะทำให้ดีที่สุดนะผมมั่นใจว่าพระสยามเทวาธิราชท่านแล้วก็เสด็จเตี่ยจะปกป้องคุ้มครองพวกเราชาวเรือทุกคนนะ
ครับแม่สนุกมากวันนี้ได้ความรู้เยอะสนุกมากคนสนใจมากแต่ผมนี่นะซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยถูกแต่กะแล้วว่าจะต้องถามเรื่องเรือดำน้ำแน่ซึ่งไม่ได้คุยเรื่องเรือดำน้ำถามจริงๆ <laughs> ก็ตอบจริงๆนะครับเอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับต้องขอบคุณคุณไพโรจน์มากเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันอีกครั้งนะ
ครับครับขอบคุณครับพี่ครับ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 ยินดีครับยินดีครับพี่ครับ
แฟนๆชอบมากสวัสดีครับเอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับผมกับพลเรือเอกพัลลภต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับได้ความรู้เรื่อง MOU มากท่านรีบไปกระจายต่อเลยแล้วท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแหลกลาเลยนะมันก็จะค้างอยู่ดูจากตรงไหนในโลกนี้ก็ได้หมดไปเที่ยวอเมริกากดเข้าไปมันก็ขึ้นมาเลยนี่ไงนี่ MOU มันผิดนะครับ อาทิตย์หน้าออกวันไหนแล้วจะเรียนให้ท่านทราบนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ